ตุ๊กย้อนถามได้ไหมคะปัญหาครอบครัวนี่มีอะไรบ้าง
ก็อาจเกิด
มีปัญหากับใครบ้าง
กับสามีแล้วก็ลูกของสามี
ลูกของสามีแปลว่าไม่ใช่ลูกของเรา
ไม่ฮะลูกเลี้ยงที่เราเลี้ยงมากับมือเลยอะค่ะ
ที่เมื่อกี้ ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าวันนั้นต้องไปขึ้นศาลให้ลูกของแฟนก็คือที่ไม่ใช่ลูกของพี่
ฮะ ไม่ไปดูเขาขึ้นศาลในคดีฆ่าคนตาย
ค่ะ อืมลองเล่าปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นได้ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเรายังไม่มีอะไรแล้วพอเขามาอยู่กับเราเราก็ช่วยให้เขาได้เปิดร้าน
เป็นการช่วยเหลือของเรา
และ ช่วยเหลือแล้วก็เขาปลอมแปลงเอกสารไปเป็นลาวอพยพตอนหลังถูกจับได้ว่าเป็นคนไทยเขาก็ได้พาสปอร์ตไทยจากรัฐบาลไทยนี่แหละ
เป็นคนไทยเหมือนพี่อีทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ฮะ พี่ก็เลยเซ็น samboerkontrakt ให้เขาด้วยเป็นการช่วยเพราะพี่ถือสัญชาตินอร์เวย์
อ๋อก็คือตัวพี่อีทเนี่ยได้สัญชาตินอร์เวย์
สัญชาติก่อนที่จะอยู่กับเขาอีก
ที่ได้เพราะว่า
ได้เพราะว่าทางพ่อแม่บุญธรรมเป็นคนทำให้
อ๋อโอเคได้ตามสิทธิ์
ได้ตามสิทธิ์
แล้วก็มีแฟนใช่ไหมคะถือว่าเป็นแฟนกันแล้วก็มีการเซ็น
ค่ะ
samboerkontrakt ซึ่งอันนี้อธิบายคุณผู้ชมคือเป็นเหมือนเซ็นเป็นหุ้นส่วนชีวิต
หุ้นส่วนชีวิต
คือคล้ายๆกับเหมือนจะจดทะเบียนสมรสแต่มันไม่ใช่เป็นการเซ็นหุ้นส่วนชีวิตนะคะพระอาจารย์สักถ้าเกิดอยู่กันเกิน2
ค่ะ
ปีถึงจะมีสิทธิ์เซ็นใช่ไหมคะ
ไม่ฮะแล้วแต่ใครจะเซ็นไม่เซ็นแต่ถ้าเซ็นแล้วเนี่ยหลังจาก5
อ๋อ
ปีเนี่ยทรัพย์สมบัติที่มีหลังจากนั้นต้องแบ่งกันแล้วเราก็มีทรัพย์สมบัติหลังจากนั้นจริงๆคือเซ็น
อืมพอดีเราเข้าข่ายพอดี
ค่ะ ก็เขาก็
ค่ะและยังไงต่อก็เปิดมีโอกาสได้เปิดร้านอาหาร
ฮะ
แล้วร้านอาหารก็ไปได้ดีใช่ไหมคะ
ไปได้ดีค่ะอันดับหนึ่งของประเทศนอร์เวย์
ค่ะแล้วปัญหามันคือยังไงอะคะ
ปัญหาก็คือว่า ความผิดอาจจะอยู่ที่เราด้วยที่ว่าเราก็ดูแลลูกเราก็ดุลูกด้วยแล้วเขาคล้ายๆกับ เขามีเงินแล้วคนก็ยกยอปอปั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ไปที่ร้าน
ลูกนี่คือลูกติดเข้ามา
นะ ลูกของเขา4ลูกติดหนู1แล้วหนูมีลูกกับเขา1
อ๋อนี่ไม่ใช่ นี่กี่คนนะเนี่ย
6 คนค่ะ
คือเขาติดมาสี่เราติดมาหนึ่งแล้วมามีร่วมกันอีกหนึ่ง
เป็นหก
กลายเป็นหก
6
แล้วทั้งหกนะโยมต้องดูแลป่ะนะ
ก็ดูแลเขาตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นยังแต่งกับเขาใหม่ๆยังไม่มีคนเล็กคือลูกของเขาแล้วหนูก็ดูแลแล้วหนูก็มารับลูกชายหนูไปอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหกคนนะ อืม
พอโตมาแล้วเงินทองก็ไม่เข้าใครออกใครนะหนูก็คิดว่าเป็นเพราะปัญหานี้มากฝ่า เขาก็แอบมาซื้อบ้านซื้อคอนโดเป็นชื่อน้องชายเขาน้องชายเขา3 ปีมีตั้ง35
อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ
ล้านนะ
ก็แสดงว่ามันถูกแบ่งออกไป
มันถูกแบ่งออกไปซึ่งเราก็รู้แต่เราไม่อยากพูดเราถือว่าเราก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนแบบหนูไม่ค่อยสนใจกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไง แต่นี่ว่าความทุกข์ในใจของหนูว่าหนูผิดอะไรถึงแบบชีวิตต้องมาเป็นอย่างนี้
แต่เขาเคยพูดไหมคะว่าอยากจะแยกทางกับเราหรือเขาก็ยังใช้ชีวิตเป็นครอบครัวไปวันๆไม่ได้พูดถึงว่าจะแยก
ก็ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวไปวันๆไม่ได้พูดถึงเลยก็เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจเราเลยว่าทำไมเรื่องแค่นิดเดียวเองทะเลาะก็ไม่เคยทะเลาะกัน ทำไมแค่ฟังผิดเองว่าเราไปว่าลูกเขาแค่นี้ถึงขนาดต้องจับเราไปส่งโรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ย
อ๋อมีเหตุเข้าใจผิดเขานึกว่าเราไปดุลูกลูกคนที่เป็นลูกติดของเขาที่ไม่ใช่ลูกเรา
ใช่ ใช่ค่ะลูกค่ะ
แล้วเขาไม่พอใจว่าไปว่าลูกเขา
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ซึ่งเขาเข้าใจผิดเหรอคะ
เขาเข้าใจผิดคือเขาหูไม่ดีหรืออย่างเราอะดุลูกเราเองด้วยเขาก็บอกให้ลูกเราเนี่ยไปแจ้งตำรวจซึ่งเราก็แบบอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ให้ตำรวจมาจับเราไปส่งโรงพยาบาลบ้า
มันดุแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
แรงอะอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริง
แล้วทำไมคิดว่าเราบ้าล่ะ เราดุขนาดไหนเราหลุดขนาดที่เขา
ค่ะ
เขาบอก
คิดว่าเราบ้าเลยเหรอ
สิ่งที่เขาเห็น
กฎหมายที่นี่ไม่เป็นอย่างนี้หนูก็เลยบอกก็เราเป็นคนไทยอ่ะเรา
ค่ะ
บางครั้งเราก็ต้องไม่ต้องไหลตามน้ำแบบนั้นในเมื่อเราอยู่ในบ้านบ้านเป็นครอบครัวของเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยชีวิตหนูมีแต่ให้อ่ะก็คือก็อยากถามพระอาจารย์ว่า
ค่ะ
หนูจะผ่านจุดนี้ได้ยังไง จุดที่แบบ ซึ่งจะได้ไม่ต้องมารบกวนสมองกับจิตใจหนูอีกหนูคิดว่าอะไรที่ไม่ใช่ของหนูมันก็ไม่ใช่แต่หนูก็ทำไม่ได้อ่ะ
ก็ ประการที่หนึ่งเนี่ยโยมต้องอย่ามองว่ามันเป็นความผิดของเรา คือบางทีการที่โยมคิดว่าหรือโยมถามว่ามันเป็นความผิดอะไรของฉัน การถามคำถามอย่างนี้มันเหมือนเอาเข็มทิ่มซ้ำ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  กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราก็จะโทษตัวเองไง มันเป็นวิธีคิดที่เรียกกันว่าเฝ้าโทษตัวเองไง ใช่ไหม ไม่ได้นำพาตัวเองออกมาจากความหมกมุ่นกับความทุกข์นั้น ฉะนั้นต้องเลิกถามว่าฉันผิดอะไรฉันผิดอะไรฉันผิดอะไรเพราะอะไรมันมาไกลมากแล้วไง มันมาไกลมากแล้วแล้วทีนี้เราตะโกนอย่างเนี้ย ก็ไม่มีคนได้ยินเราด้วย
ค่ะ
เพราะเขาไม่รับรู้ใช่ไหมกลายเป็นว่าเราเนี่ยตะโกนถามตัวเอง แล้วพอมันก็ตอบไม่ได้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปนะเราก็กลายเป็นทุกข์ซ้ำทุกข์ซากเหมือนเอาเข็มหมุดมาทิ่มลงไปทิ่มลงไปเอาอดีตมากรีดปัจจุบันนะแม่ ฉะนั้นพระอาจารย์ว่า คุณโยมมาไกลเกินกว่าที่จะไปซ้ำเติมตัวเองด้วยการถามว่าเราผิดอะไร ฉะนั้นอย่าซ้ำเติมตัวเองอย่างนั้นนะ ให้แม่มาตั้งตัวณปัจจุบันขณะว่าเอาแล้วนะ
ค่ะ
ไหนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้ว เราคงย้อนกลับไปจุดตั้งต้นไม่ได้แล้วระเบิดก็เจอมาแล้ว ถูกหักหลังก็เจอมาแล้ว สุขภาพก็ กำลังมีปัญหาอยู่หน้าเวลานี้ ปัจจุบันขณะของแม่คือตอนนี้เราต้องเอาตัวเองตรงนี้ให้รอดก่อน เลิกซัดทอด นะเลิกกล่าวโทษคนอื่น มาถามว่าณปัจจุบันขณะนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วแก้ปัญหาตัวนี้เอาตัวนี้ให้รอดก่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าคิดในทางทำร้ายตัวเอง
หนูก็มาโดนจี้อีกในขณะที่ทนายฟาร์มโอนเงินมาให้หนูอะโดนจี้ไปเพื่อจะช่วยให้กลับ
โอนเงินมาเพื่อจะช่วยให้กลับใช่ไหมคะ
ตั้ง 70,000 ฝ่าแล้วคือหมดตัวเลยอะตอนนั้นน่ะหนูจะโดดสะพานจริงๆนะจนกระทั่งมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลกับคุณถาปณีเข้ามาช่วย
พระอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณโยมลองคิดใหม่ว่า โยมมาเกิดใหม่มาครั้งหนึ่งแล้ว
หนูถึง
ตอนที่ระเบิดลง มันไม่น่าจะมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลือจากเนี้ย โยมควรจะยืดอกขึ้นมาแล้วบอกว่ามันจะมีอะไรมาให้มันมาเลยฉันจะรับไว้
ค่ะ
และฉันจะสู้กับมันดู ด้วยมันสมองและสองมือของฉันนี่ ให้แม่คิดอย่างนี้คือพูดง่ายว่าคิดในเชิงบวกไงแม่ ก็แม่รอดมาได้จากคราวนั้นน่ะแม่ว่าแม่ไม่ได้เกิดใหม่เหรอแม่โชคดีกี่เท่า ฉะนั้นณปัจจุบันขณะชีวิตก็ยังคงมีอยู่สติปัญญาก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นแม่มองปัจจุบันขณะที่เหลืออยู่พูดง่ายว่ามองน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วนะ
ค่ะ
ฉันรอดตายมาได้ยังไงนี่กำไรของฉันนะ ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปฉันไม่กลัวอะไรแล้วอะไรจะมาให้มันมาฉันจะลองสู้กับมันดูสักตั้งให้แม่คิดอย่างนี้แม่เนี่ยคือการมองเชิงบวก
ค่ะ
นะแม่นะ
หนูจะพยายามแก้ตอนนี้หนูก็ลำบากขนาดมาสมัครทำงานเป็นแม่บ้าน ซึ่งก็มือไม้เนี่ยบางทีก็ชามันจากสาเหตุไอ้เนี่ยก็อยากจะกลับบ้านอุบัติเหตุอยากกลับบ้านไปรักษาเพราะตอนนี้ก็ต้องใช้วิธีการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็คือไปรักษาจากอยากจะกลับไปใช้สิทธิ์ของตัวเองบ้างอยาก
อุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ใจอยากคิดจะกลับบ้านก็ทุกข์อยู่ทุกวันเลยคือทำงานไม่เคยหยุดเลยเพิ่งมีวันเนี้ยที่หยุด4 เดือนมาเนี้ยทำไม่เคยหยุดเลยอ่ะงานก็หนักซึ่งร่างกายเราก็ไม่ไหวบางครั้งตาที่บอดเนี่ยน้ำตาจะไหลเองตลอดเวลาซึ่ง มันเป็นเวลาแล้วที่ว่าถ้าหนูไม่กลับไปหนูก็ต้องพิการแน่เลยหนูกลัวที่สุดคือแบบ ไม่ได้กลับไปอธิบายให้ลูกฟัง
คงไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกแม่อย่างน้อยๆนะแม่ เวลาที่เรามีความทุกข์เหมือนเรานี่จมอยู่ก้นบ่อ
ค่ะ
แต่การที่แม่ได้มาเล่าในรายการนี้พระอาจารย์ว่าแม่นะปีนขึ้นมาถึงปากบ่อแล้วแม่ตะโกนให้คนอื่นได้ยินละ อย่างน้อยๆมีพระอาจารย์ได้ยินมีคุณโยมตุ๊กได้ยิน
ค่ะ
มีคนได้ยินแม่เพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหม คือมนุษย์จำนวนมากนะลูกบางครั้งเรามีความทุกข์แล้วเราคิดว่าเราเนี่ยทุกข์มากที่สุดในโลกและไม่มีใครเท่าเรา
อ่าจริงค่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้โผล่มาจากก้นบ่อ พอเราโผล่มาจากก้นบ่อเราจะเห็นว่าบางทีนะมันมีคนที่ทุกข์กว่าเราอีกมหาศาล ฉะนั้นอยากให้คิดอย่างนั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแม่อาจจะไม่เคยเล่าให้ใครฟังใช่ไหม
ไม่เล่าเลย
นั่นก็คือเหตุหนึ่งที่ทำให้แม่ไม่มีกัลยาณมิตรไงแม่กัลยาณมิตรหมายความว่าเพื่อนคู่คิดมิตรที่ปรึกษา เป็นเหตุให้ทุกข์ที่มีอยู่ก็เลยข้นคลักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ได้ระบายสักทีไง
ค่ะ
แม่ไม่ได้ระบายเหมือนรถทุกคันนะมันมีท่อไอเสียนะแม่ คนทุกคนมันก็ต้องมีท่อไอเสียมันต้องพูดออกมาแล้วความทุกข์มันจะลดลงลดลงลดลงแต่บางครั้งถ้าไปพูดถูกที่และพูดถูกคนนะ แม่จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เลยทีเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะวันนี้มีพระอาจารย์มานั่งฟัง พระอาจารย์ว่าอะไรน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถูกฟังแล้วแต่การที่พี่เขา รู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายแทบจะตลอดเวลานี่แสดงว่าภายในใจเขาแย่มากเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็พระอาจารย์คิดว่าแม่ก็ยังมีสติสัมปชัญญะที่ดีมาก นะคือถึงแม้จะคิดแต่แม่ก็ไม่ได้ทำ และการที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยพอมาเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ยืนยันว่าแม่อย่าทำนะ
ค่ะ
เกิดเป็นคนนะแม่ แสนยากที่สุดแล้วนะ เมื่อไม่ได้อัตภาพมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่งแม่อย่าทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
และการที่แม่ไปตั้งเนื้อตั้งตัวที่เมืองนอกแม่ยังสู้มาถึงขนาดนั้นก็แสดงว่าแม่ก็ไม่ใช่คนที่เรียกกันว่า สิ้นไร้ไม่ตอกแม่มีสติปัญญาแน่นอนอ่ะไปสู้เมืองนอกแม่ยังชนะเลย ฉะนั้นแม่ตั้งหลักดีๆสิ มาสู้ในบ้านตัวเองแม่อาจจะชนะอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ขออย่างเดียวแม่อย่าไป สิ้นความหวังและกำลังใจนะแม่นะ
ค่ะ
นอร์เวย์น่ะมันยากกว่านี้สักร้อยเท่าพันเท่าแม่ยังสู้จนสำเร็จ ฉะนั้นกลับมาในบ้านในเมืองของเรานะคนไทยเราใจดีแม่ นะแม่สู้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ข้อธรรมสำหรับวันนี้นะคะ ข้อใหญ่ๆก็คงเป็นเรื่องของการอย่าโทษตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็หาค่าของตัวเองให้เจอ
เจริญพร
เป็นกำลังใจให้อีกคนนึงนะคะพี่อีทสู้ๆต่อไปค่ะขอบพระคุณพี่อีทด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณตุ๊กมากค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ตอนนี้อยากจะพูดภาษานอร์เวย์ขอพูดให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชาย แล้วก็ ลูกเลี้ยง ซาร่า โมฮัมหมัดยูซุฟ แล้วก็มหาดีด้วยนะ That ให้ได้อามาม่า så อลิสลาอ๋อ Kan du høre mamma nå? Når jeg er i Thailand, og det er, jeg er fattig, ikke sant? Og så jeg ønsker hjem og lengter hjem. Dere på mitt forstå at jeg tror at jeg kaster dere, men jeg ikke kaster dere, ikke løper, ikke har niemand, ikke sant? Og så jeg har fått skade fra terroristbomb, og jeg kommer her på grunn av det er en person som hjelper meg og behandling i baksiden av øynene mine, og nå jeg er bedre, ikke sant? Og jeg ønsker hjem. Jeg har ikke nok penger å betale og visum over sted 20 000 baht for før, ikke sant? Men nå det er over. Og så jeg tror at jeg snart tilbake. Og så jeg skal grense alle tingene, så nå er pappa klarer meg at jeg er kjempedårlig mamma. Men jeg er ikke kjempedårlig mamma. Jeg savner deg og elsker deg <laughs> hele veien, ikke sant? Og mamma lengter hjem. Og så snart jeg kommer hjem, og så jeg elsker barnet mitt hele veien. Tusen takk.
คุณโยมคิดว่าช่วงที่พีคสุดๆเคยทำเงินได้ถึงเท่าไหร่
50 ล้านนะคะเล่นโคเคนเนี่ย พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยด้วยเงิน500 บาทเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเข้าสู่วงการแล้วก็ได้ไปโด่งดังที่เมืองนอกแล้วก็ชีวิตพลิกผันเราปัจจุบันนี้ เป็นเพราะอะไรคะ
จริงๆพระอาจารย์ว่าหนูรู้ ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ที่หนูอยากจะถามพระอาจารย์หนูอยากจะพูดว่าเพราะกรรมเก่าหรือเปล่าจากเป็นดาวอยู่บนฟ้าแล้วร่วงลงมาอยู่บนดินที่เดิม ถ้าหนูคิดว่าเป็นกรรมเก่าหนูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากก้มหน้ารับกรรม